ษาผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น ว่าถ้าไม่ตายจะเอาลูกสาวมาแสดงอยู่บ้านเกิด
ขนลุก ขนลุก
ผมขุดหลุมไว้นะ
ขุดหลุม
เดี๋ยวจะพาไปดู
ไป
จริงหรือรอดตายเพราะอุ๋งอิ๋ง มี FC ท่านหนึ่งครับที่พูดว่ารอดตายเพราะอุ๋งอิ๋งหลังจากที่ผ่าตัดแล้ว เรื่องไปยังไงก่อนอื่นจะไปคุยเรื่องนี้ แล้วก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ท่าน สวัสดี FC สาวน้อยเพชรแพงและสวัสดี FC ทั่วโลกครับ วันนี้เราจะพูดถึงอุ๋งอิ๋งครับ คลิปอุ๋งอิ๋งเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งโดยตรงและมี FC ท่านหนึ่งที่ติดตามน้องอิ๋งและดูน้องอุ๋งอิ๋งมาตลอด รอดตายเพราะอุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังว่าเรื่องราวเป็นยังไงก่อนอื่นแล้วก็ไปอัปเดตงานนะครับ งานที่เมื่อคืนนี้ครับ เมื่อคืนที่ 20 ไม่มีครับ งานเมื่อคืนที่ 10 เป็นวันเดินทางไม่มี ก็มีการพักผ่อนรีแลกซ์อุ๋งอิ๋งแล้วก็ไลฟ์ครับอยู่ที่ที่พักรีสอร์ทแห่งหนึ่ง แล้วก็ไลฟ์สด FC เข้าไปดูก็จำนวนมหาศาลนะครับ ประมาณ 5,000 6,000 คน อันหนึ่งในนั้นก็มีบ้านนอกแหละเข้าไปดูเข้าไปส่องความเคลื่อนไหวแต่ มีเพลงหนึ่งที่อุ๋งอิ๋งร้องที่ผมได้ฟังแล้วเพราะมากก็คือเพลงของใหม่เจริญปุระยุค 90 น้องยังร้องได้ครับ น้องยังร้องได้ แสดงว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีพรสวรรค์ในการร้องเพลงมาก น้องร้องครั้งแรกหรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะครั้งแรกแหละ น้องยังร้องได้ดีออกมาขนาดนี้ เอาละครับ เรามาพูดหัวข้อไว้ว่า จริงหรือไม่ที่บอกว่ารอดตายเพราะอุ๋งอิ๋ง งานนี้ก็เสียนอกจากผมไปดูคลิปครับ ผมไปดูคลิปพ่อกรรชัยครับ พ่อกรรชัยที่ลงคลิปไว้ผมก็เลยเป็นไปดูครับ ไปดูก็ FC ท่านนี้ท่านก็บอกว่าเรื่องราวต่างๆนี่ท่านบอกว่าท่านป่วยอยู่โรงพยาบาลผ่าตัดรอวันตายแล้ว ขุดหลุมฝังศพไว้กับตัวเองไว้เรียบร้อย เพื่อที่จะตาย ขุดหลุมฝังศพซื้อหลุมฝังศพไว้ฝังตัวเองแล้วนะครับ แล้วก็ผ่าตัดออกมา เรื่องราวแกบอกว่าแกบนอุ๋งอิ๋งไว้พ่อให้พ่อรอดแล้วถ้ารอดแล้วพ่อจะจ้างประมาณนี้จ้างสาวน้อยเพชรแพงจ้างอุ๋งอิ๋งมาเล่น แกก็รอดครับ แกก็รอด แกก็รอดมาแล้วก็จ้างวงสาวน้อยเพชรแพงและจ้างอุ๋งอิ๋งในเล่นในงานคืนนี้ครับ ที่สกลนคร คืนนี้ที่สกลนครนี่คือพ่อฮักคนนี้ FC ท่านนี้เป็นคนจ้างครับ ที่บอกว่าบนอุ๋งอิ๋งไว้ให้รอดนี่ครับ รอดตายเพราะอุ๋งอิ๋ง แบบนี้ เรื่องแบบนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ครับ ใครเชื่อก็คอมเมนต์ได้ ใครไม่เชื่อก็ปล่อยผ่าน ผมคนหนึ่งที่เชื่อ หลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งได้ดูคลิปก่อนหน้าที่น้องจะดัง ก็มีคลิปที่บอกว่าน้อง เห็นภาพอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นเห็นดูรู้ล่วงหน้า ใครที่ยังไม่ได้ฟังไม่ได้ดูคลิปนี้ ไปดูคลิปย้อนหลังของพ่อกรรชัยที่ตอนนอนนั่ง แล้วมีพ่อกรรชัย สัมภาษณ์ครับ คลิปนั้นไปดู อุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีสัมผัสที่6ครับสัมผัสที่6น้องจะ รับรู้เรื่องทุกอย่างแต่น้อง ไม่บอกใคร เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเหมือนมหัศจรรย์เป็นเด็กที่มหัศจรรย์มากสำหรับอุ๋งอิ๋ง ผมคนหนึ่งที่เชื่อครับ เพราะว่า น้อง คลิปนี้ ผมพูดเรื่องจากการพูด การแต่งตัวที่ไม่เหมือนเด็ก เด็กวัยรุ่นสมัยนี้เขาแต่งตัวกันน้องจะแต่งตัวเหมือน กุลสตรีใส่ผ้าถุงหรือ ทำ สถานการณ์ ไม่เหมือนเด็กวัยรุ่นเหมือนวัยของเขาแต่น้องเป็นผู้ใหญ่แบบ เขาเรียกว่ารู้ว่าตัวเองจะทำอะไรไง รู้คำพูดคำจาเหมือนคนโบราณประมาณนี้ ผมนึกเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งครับ นี่แหละครับ FC ถึงได้ ว่าเด็กน้อยมหัศจรรย์ของอุ๋งอิ๋งที่ น้องพูดอะไรจับอะไรเกี่ยวกับตัวเลขนี่ 90% จะออกหรือจะตรงกับที่น้องพูดมา อันนี้จริงๆแล้วแต่ดวงวาสนาใครที่สมพงษ์กับน้อง คลิปนี้ เคลื่อนไหวของ อุ๋งอิ๋งมาฝากว่า อุ๋งอิ๋งมาฝากท่าน ที่ เชื่อไม่เชื่อเรื่องนี้ว่าFC ท่านนี้รอดตายเพราะอุ๋งอิ๋งตอนนี้ท่านก็ได้ ท่านก็รอดและได้จ้างสาวน้อยแพงและจ้างอุ๋งอิ๋งไปแสดงที่บ้านเกิดของท่านแล้วครับก็ FC ทุกท่านที่อยู่ข้างๆละแวกนั้นก็ไปให้กำลังใจกันได้ครับคลิปนี้ เอาความเคลื่อนไหวของ สาวน้อยแพงและความเคลื่อนไหวของอุ๋งอิ๋งมาฝาก แค่นี้ครับอย่าลืมครับ คมชัดลึกอวอร์ดวันไปโหวตช่วยกันเพื่อให้อุ๋งอิ๋งได้อีก ปีหนึ่งอีกได้ปีหนึ่ง เราจะสร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกันว่าอุ๋งอิ๋ง รับ คมชัดลึกอวอร์ดขวัญใจมหาชน2 ปีซ้อนทุกท่าน โหวตฟรีก็ได้ครับโหวตเสียเงินก็มีแล้วแต่ท่านสะดวกเข้าไปโหวตกันเยอะๆ FC เราจะร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่จะให้อุ๋งอิ๋ง ไปถึงฝั่งฝันให้ได้ ก็อีกเรื่องหนึ่งครับหนังขายอ้อภาพยนตร์ขายอ้อ วันที่ 17 กรกฎาคมครับอย่าลืมเข้าโรงหนังเรื่องนี้ สุดยอด ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่หนังเรื่องนี้คลิปนี้สวัสดีครับ